สวัสดีค่ะ ก็เนื่องจากทรายได้ทำ Q&A ใน Story ใน IG ไปนะคะ ก็มีคำถามเข้ามากันแบบเยอะมากเลยนะคะทรายก็เลยจะเลือกคำถามที่มีคนถามเยอะ แล้วก็น่าสนใจมาตอบเป็นคลิปนี้ให้ทุกคนดูกันทรายว่ามันน่าจะพูดอะไรได้ละเอียดมากกว่าใน Story นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ก็คำถามแรกเนี่ยเป็นคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะที่สุด แล้วก็แบบหลายคนมากนะคะ ก็คือถามว่าทรายน้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ แล้วก็สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันทรายน้ำหนักไม่เคยจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ไม่เกิน 62 กิโลนะคะ ส่วนสูงทรายคือ 155 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ สัดส่วนนะคะ รอบอก 38 นะคะ เอว 32 เนาะ แล้วก็สะโพกนะคะ 39 ค่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ใครที่แบบ ดูแล้วแบบสัดส่วนใกล้ๆกันก็เอาไปเป็น inspire ในการแต่งตัวได้นะคะ แล้วก็มาที่ข้อที่ 2 กันเนาะ ก็จะมีคนถามเข้ามาว่าทรายอายุเท่าไหร่ แล้วก็แบบ ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้ทรายอายุ 24 ปีนะคะ ตอนนี้ทรายทำอะไรอยู่บ้างก็คือทรายยังเรียนอยู่นะคะ ยังเรียนไม่จบ แล้วก็ ทำเพจ framsook lek lek ที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ แล้วก็เปิดร้านกาแฟนะคะ เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักเนี่ยที่เป็นหมีตรงนี้นะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นสตูที่ทรายเอาไว้ถ่ายงานตัวเองเลยนะคะ ชื่อร้านว่า framsook lek ๆเหมือนกัน ตั้งอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ search Google Map เจอได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งกลับมาทำได้ไม่นานเมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะคะ คือทำร้านเสื้อผ้าสาวอวบนะคะเพราะแบบมีคนแบบถามทรายกันเข้ามาเรื่องการแต่งตัวเยอะมากทรายก็เลยเปิดร้านเสื้อผ้าสาวอวบ แล้วก็มาที่ข้อที่3นะคะ ที่มีคนถามกันเข้ามาแบบเยอะมากเลยก็คือทำยังไงให้มั่นใจในตัวเองนะคะกล้าแต่งตัวอะไรอย่างนี้เนาะคือจริงๆทรายต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านี้ช่วงที่ทรายเป็นแบบวัยรุ่นใหม่ๆช่วง 15 14 อะไรเงี้ยทรายก็ ไม่มั่นใจในตัวเองนะทรายใส่แต่เสื้อผ้าเด็กผู้ชายอะทุกคนไม่กล้าแต่งตัว ความมั่นใจในตัวเองทรายว่ามันต้องสร้างค่อยๆทำค่อยๆเพิ่มเข้าไปในตัวเรานะคะทรายว่า เราต้องบอกตัวเองทุกวันส่องกระจกมองตัวเองทุกวันว่าเราก็คิดว่าเราอะสวยนะคะทุกคนเราอย่าคิดว่าเราไม่สวยเราต้องคิดว่าเราสวยค่ะทุกคนแล้วเราก็จะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นพยายามดูแลตัวเองคิดว่าตรงไหนที่เรามันไม่โอเคก็ ปรับปรุงดูแลแก้ไขมันทำให้มันดูดีขึ้นนะคะแต่ว่าความมั่นใจมันต้องค่อยๆสร้างขึ้นมาแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วยผู้คนที่พูดกับเราให้กำลังใจเราครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็มีส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะลองดูลองส่องกระจกแล้วบอกว่าฉันสวย แล้วก็มาที่ข้อต่อไปนะคะที่ถามกันเข้ามาคือทรายใช้ สกินแคร์อะไรบ้างใช้อะไรทาหน้าบ้างนะคะทรายต้องบอกก่อนว่า จริงๆพื้นเพผิวหน้าทรายก็คือเป็นสิวเหมือนกันทุกคนมีริ้วรอยรอยสิวเหมือนกันหมดทุกคนนะคะแต่คือ จริงๆคือทรายใช้หลายตัวมากเดี๋ยวไว้ทรายจะทำคลิปแยกต่างหากว่าสกินแคร์ที่ทรายใช้มีอะไรบ้างแต่จริงๆก็คือปกติทรายก็คือทาเช้าเย็นเหมือนคนอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวรอติดตามละกันคลิปสกินแคร์ของทรายเนาะแล้วก็ ข้อต่อไปนะคะ ใช้กล้องอะไรถ่ายรูปนะคะคือจริงๆที่ทรายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลยนะคะทรายมีกล้องอยู่2ตัวก็คือ Sony A6500 นะคะที่จะใส่กับ เลนส์ที่ทุกคนถามกันบ่อยๆว่าใส่ถ่ายที่ไหนใช้กล้องอะไรถ่ายสวยจังก็คือใช้เป็นกล้อง Sony A6500 กับเลนส์ตัวนี้นะคะเป็น Sony เหมือนกัน 55 f 1.8 นะคะประมาณนี้เนาะที่จะถ่ายรูปแล้วแบบสวยๆแสงดีๆนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวที่ถ่ายวิดีโออีกตัวหนึ่งก็คือ Sony RX 100 Mark 7 นะคะที่เพิ่งซื้อมาที่เคยทำคลิปแบบ unbox ไปนะคะก็จะใช้อยู่2ตัวนี้นะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ เราจะ ตอบกับคนที่มาว่าเราอ้วนอย่างงู้นอย่างนี้ยังไง แต่ว่าข้อเนี้ย <laughs> มันก็แบบมันทำได้หลายอย่างมาแล้วแต่ อารมณ์จิตใจของแต่ละคนเนาะแต่สายว่า เราก็ตอบเขาไปว่าทราบค่ะแล้วก็ยิ้มน่ารักน่ารักใส่กับเขาไปนะคะแต่ว่า เราทุกคนรู้ตัวเองอยู่แล้วแหละว่าเราอ้วนหรือเราผอมทุกคนเรารู้ตัวเองหมดเราตัวเราเองอยู่กับเราทุกวันอ่ะเรารู้ว่าเราจะอ้วนหรือเราจะผอมแต่เราพอใจกับสิ่งที่เราอ้วนอยู่ตอนนี้หรือเราพอใจกับสิ่งที่เราผอมอยู่ตอนนี้เรา จะว่าอย่าไปแคร์คำพูดของคนพวกนั้นเรา หันมาแคร์คำพูดที่กับคนที่เขาหวังดีกับเราจริงๆดีกว่าคนที่เขาพูดกับเราเนี่ยเขาไม่ได้หวังดีหรอกเขาพูดแบบสนุกสนุกไปอย่างนั้นก็ตอบเขาไปเขาว่าทราบค่ะแล้วก็ยิ้มไปเนาะแค่นั้นพอนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ รักษาผิวแตกลายยังไงมีรอยแตกลายบ้างไหม จริงๆแสว่าสาวอวบทุกคนต้องมีนะคะรอยแตกลายจริงๆคนที่ไม่อ้วนแต่ว่าออกกำลังกายให้แบบมีกล้ามให้เพิ่มสัดส่วนอ่ะเขาก็เป็นนะคะรอยแตกลายแสดงว่ามันเป็นได้ทุกคนใครที่แบบผิวแห้งแล้วมีความตึงมันก็จะเกิดรอยแตกลายได้นะคะ ซึ่งสายก็มีหน้าท้องช่วงต้นขาอะไรเงี้ยมีเหมือนกันแล้วก็ มีคนถามว่ารักษายังไง ซึ่งทรายว่าการรักษาให้หายขาดอ่ะมันไม่ได้นะคะ มันอารมณ์เหมือนมันเป็นแผลเป็นนะทุกคน มันได้แค่จางลงไปเนาะทรายก็ดูแลด้วยการทาครีมบำรุง ครีมที่มันให้ความชุ่มชื้นเยอะๆ เป็น oil ก็ได้นะคะ ทาบำรุงเช้าเย็นให้ผิวมันมีความแบบชุ่มชื่นมากขึ้น ไม่ตึงแล้วรอยมันก็จะจางลงนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ซื้อเสื้อผ้าร้านไหนบ้างเนาะ เอาเป็นว่าแบรนด์ที่ทรายใส่ประจำนะคะ ก็จะเป็นร้านของทรายเอง framsook ชับบี้เข้าไป follow IG หรือไปกดไลค์เพจกันได้นะคะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ใส่บ่อยมากๆเลยก็คือแบรนด์โพมิโลนะคะ ก็ เขาก็จะมีเพจมี IG เหมือนกัน เข้าไปดูเข้าไปเลือกดูได้คือ2แบรนด์นี้ที่ทรายเลือกให้ดูก็คือมันเป็นแบรนด์เสื้อผ้าสาวอวบที่แบบ แฟชั่น ราคาไม่แรงมาก แล้วก็คุณภาพดีนะคะ เข้าไปดูกันได้ แล้วก็ข้อต่อไป ชุดออกกำลังกายซื้อร้านไหนนะคะ ทรายจะใส่ประจำอยู่2แบรนด์นะคะ คือ Pomelo เหมือนเดิมนะคะ คือเขาจะมีชุดออกกำลังกายที่แบบเป็นแบบแฟชั่น แล้วก็มีแบบหลายแบรนด์มา co กันอยู่ใน Pomelo นะคะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ใส่เลยก็คือ Adidas นะคะทรายก็ เคยร่วมงานแล้วก็ใส่จริงๆ ทั้งรองเท้าวิ่ง รองเท้าออกกำลังกาย แล้วก็ชุดก็มีของ Adidas เหมือนกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะเขาถามมาว่าเคยมีปัญหา คอดำตอนอ้วนบ้างไหมนะคะ ก็จริงๆช่วงทรายอายุสักประมาณป.6 ป.1 อ่ะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบอ้วนตัวดำแล้วก็พอด้วยความที่เป็นเด็กอ้วนอ่ะคอมันก็ต้องดำอยู่แล้วนะคะทุกคนพวกตามแบบ ข้อหนีบจักแร้อะไรเงี้ยจะมีปัญหามากเลยทรายก็ ดูแลตัวเองนะคะ พอโตขึ้นแล้วก็สครับขัดผิวทาครีมบำรุง มันก็จะค่อยๆจางแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีดูแลผมนะคะ จริงๆทรายต้องบอกก่อนว่าทรายเป็นคนที่เข้าร้านทำผมน้อยมากทรายเพิ่งมาทำสีผมเนี่ยเมื่อปี1ปีที่แล้วเนี่ยประมาณเนี้ยเองค่ะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกับผมเลย แต่ทรายอ่ะจะเป็นคนที่สระผมบ่อย เพราะทรายออกกำลังกายนะคะ แล้วเหงื่อมันก็จะออกทรายจะสระแบบวันเว้นวันบางทีก็ทุกวันนะคะสระผมบ่อยผมก็เลยแบบจะยาวเร็วนะคะ แต่ก็เนี่ยมีแตกปลายมีอะไรบ้างเหมือนกันเพราะเราทำสีเนาะก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากเป็นพิเศษนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มีคนถามว่าพี่ทรายเคยหนักสุดเท่าไหร่ แล้วตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่นะคะ ก็ทรายเคยหนักสุดประมาณ82กิโลนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นประมาณไหน ตอนนี้ก็ประมาณนั้นไม่เกิน62นะคะ ตอนนี้ปัจจุบัน แล้วก็ข้อต่อไปวิธีคุมน้ำหนักของทรายนะคะ ทรายอ่ะจะ ปกติทรายก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงที่ทราย ลดมาจาก 82 เนี่ยวิธีที่ทรายใช้ก็คือ การคุมอาหารเป็นหลักนะคะกินคลีนแล้วก็มี cheat day บ้างเสาร์อาทิตย์แล้วก็ออกกำลังกายหนักมากช่วงปีแรกทรายต้องบอกก่อนว่าจาก 82 กิโลลงมา 62 เนี่ยมันใช้เวลาประมาณปีครึ่งนะคะ ก็ ปีแรกทรายออกกำลังกายหนักมากเข้ายิมทุกวันวันละแบบ2ชั่วโมงพอช่วงหลังๆมานี้เราได้น้ำหนักที่เราพอใจแล้วทรายก็ ยังออกอยู่บ้างแต่ไม่หนักเท่าช่วงปีแรกๆนะคะแล้วก็ การคุมอาหารก็ยังคุมเป็นช่วงๆบ้างคือเราจะชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราน้ำหนักขึ้นบวมละอ้วนละ มากกว่าเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ทรายก็จะกลับมากินคลีนมาเคร่งเหมือนเดิมนะคะซึ่งการกินคลีนของทรายเนี่ยทรายจะกินวันละ2มื้อที่เป็นมื้อใหญ่นะคะคือมื้อเช้ากับบ่ายๆส่วนระหว่างมื้อช่วงแบบของว่างช่วงสายแล้วก็เย็นเนี่ยทรายจะทานเป็นพวกผลไม้โยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือการกินคลีนของทรายซึ่งใครอยากรู้ละเอียดเยอะๆก็เข้าไปดูในคลิปกินคลีนได้ทรายทำไว้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะมีตัวช่วยในการลดน้ำหนักไหม ซึ่งทรายพูดเลยว่าตัวช่วยที่ดีที่สุดของการลดน้ำหนักก็คือจิตใจเราเองนะคะทุกคนเราต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ตั้งใจมุ่งมั่นกับมันให้มากๆนะคะ ไอตัวช่วยพวกอาหารเสริมยาลดน้ำหนักเนี่ยทรายบอกเลยว่าทรายกินมาหมดทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นคลินิกเป็นกล่องเป็นผงเป็นน้ำอะไรคือทรายเคยกินมาหมดแล้วทุกคน มันลดจริงค่ะคือเราไม่หิวข้าวไงเรากินแต่น้ำเราแบบนอนอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยน้ำหนักมันลดจริงทุกคนแต่พอเรา หยุดกินเรากลับมาใช้ชีวิตปกติมันก็กลับขึ้นมาอีกซึ่งมันกลับขึ้นมาเยอะกว่าเดิมด้วยซึ่งเขาเรียกว่า yoyo effect เนาะ ทรายแบบโยโย่มาหลายรอบมากทรายเริ่มกินยาลดความอ้วนทรายจำได้ตั้งแต่ตอนทรายอยู่ม.1 อายุ13ทรายก็กินจนแบบ อายุ20ได้มั้งแล้วทรายก็เพิ่งมาจริงจังกับการลดน้ำหนักโดยการคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย ซึ่งวิธีเนี้ย มันเป็นวิธีที่ทรายลดแล้วมันอยู่กับทรายได้นานที่สุด เราทุกคนต้องพยายามหาวิธี ลดน้ำหนักของเราเนี่ยให้มันมีความสุข หาวิธีที่มันปรับตัวไปกับเราได้ซึ่งอย่างวิธีกินคลีนที่ทรายทำเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าอาหารรสชาติไม่ถูกปาก มันจืดอะไรเงี้ยเราทำเองค่ะเราปรุงให้มันรสชาติที่เราชอบ ไม่ใส่ผงชูรสกินอาหารธรรมชาติเลือกวิธีลองปรับดูเราต้องลองทำแล้วปรับให้มันเข้ากับตัวเราให้เราสามารถทำมันได้อยู่ประจำมันจะเป็นวิธีที่ทำให้เรา ลดน้ำหนักได้มั่นคงที่สุดไม่กลับมาอ้วนอีกแล้วก็แบบคือเหมือนเราทำมันได้อยู่เสมอๆอ่ะมันก็จะช่วยคุมน้ำหนักของเราไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็การออกกำลังกายสำคัญมากนะคะ ข้อต่อไปนะคะทรายทำยังไงให้ไม่มีหน้าท้องแล้วก็สะดือเป็นรูปวงรี <laughs> คือจริงๆทรายจะบอกยังไงดีไอ้เรื่องสะดือเนี่ยมันคงเป็นกรรมพันธุ์มั้งทรายก็ รู้ว่าเป็นเพราะทรายอ้วนมันก็เลยบีบทำให้สะดือเราแบบ เรียวๆเล็กๆซึ่ง หลายๆคนเขาก็จะทักเรื่องสะดือทรายบ่อยมากแต่จริงๆทรายว่าสะดือที่สวยๆมันก็ต้องแบบมีความแบบกลมๆนิดนึงหรือเปล่าแล้วแต่ความชอบแต่ของทรายมันคงเป็นกรรมพันธุ์ที่มาเป็นอย่างนี้นะคะส่วนเรื่องหน้าท้อง เราอ้วนได้ทุกคนเราน้ำหนักเยอะได้แต่เรา ถ้าเราไม่อยากมีหน้าท้องเราต้องออกกำลังกายนะคะเราต้อง แพงเราต้องซิทอัพเพื่อให้กล้ามเนื้อเหลวๆตรงหน้าท้องเราเนี่ยมันกระชับขึ้นมันกลายเป็นกล้ามเนื้อมันตึงขึ้นนะคะซึ่งตรงเนี้ย การกินกับการออกกำลังกายมีส่วนช่วยให้หน้าท้องเรากระชับมากขึ้นนะคะ ข้อต่อไปนะคะเรื่องรักแร้ ทรายก็ไม่ได้ขาวมากนะทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้ทรายก็มีปัญหาเหมือนกันรักแร้ดำคนอ้วนทุกคนมีปัญหานี้นะคะทุกคนเราต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่มันนะคะเหมือนผิวหน้าเราทาครีมทุกวันเช้าเย็นบำรุงนะคะ คือครีมพวกนี้มันก็จะมีส่วน <laughs> คือครีมพวกนี้มันก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวเราละเอียดมากขึ้นเนียนมากขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นนะคะซึ่งทรายอ่ะจะเป็นคนที่ขนน้อยทรายก็จะ ไม่โกนการโกนเนี่ยมันทำร้ายผิวเรามากทำให้ผิวเราอักเสบแล้วก็จะคล้ำมากขึ้นนะคะหลายๆคนผู้หญิงจะชอบโกนกันมันสะดวกอะเนาะทรายอะขนน้อยทรายจะไปเลเซอร์บ้างเวลาขนขึ้นนะคะก็จะไปเลเซอร์เนาะส่วนบางทีที่ถ้าไม่ได้ไปเลเซอร์ทรายก็จะใช้การถอนเอานะคะทุกคนทรายจะไม่โกนเนาะมันก็จะ ช่วยลดการทำร้ายผิวบริเวณวงแขนของเราได้มากขึ้นแล้วก็ทาครีมบำรุงเช้าเย็นนะคะมันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ อาหารที่เอามาแต่งตัว มีวิธีจัดการกับมันยังไงโอ้ยหลายข้อนี้ทุกคนไม่น่าถามเนาะ ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่าเวลาทรายทำชุดคอสเพย์นู่นนี่นั่นทรายจะเอาของกินมาทำชุดใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีจัดการกับมันทุกคนก็น่าจะรู้คือการกินนะคะทุกคนเพราะมันเป็นของกินนะคะซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเยอะมากเลยกินคนเดียวหมดหรอ ทรายไม่ได้กินคนเดียวทรายกินกันทั้งครอบครัวบ้านทรายก็จะมีกันประมาณเกือบ10คนนะคะแล้วถ้ามันเยอะมากจริงๆกินไม่ไหวทรายก็จะแบ่งคนข้างบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามแจกจ่ายไปไม่อยากให้มันเสียของนะคะเสียดายเงินเนาะต่อไปนะคะใช้เวลาในการแต่งตัวทำชุดคอสเพลย์แต่ละชุดนานไหม ทรายบอกเลยว่าทุกชุดที่ทรายทำต้องใช้ระยะเวลาไม่เกิน1วันนะคะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะของที่ทรายเอามาถ่ายอ่ะมันเป็นของสดมันเป็นของกินทุกคนไม่งั้นมันจะเสียแล้วเราก็จะอดกินนะคะทุกคนมันต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้นนะคะก็แล้วแต่บางชุดก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงบางชุดก็ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนั้นไม่เกิน1วันค่ะ ข้อต่อไปนะคะอยากให้ทรายแนะนำการถ่ายรูปสำหรับสาวอวบซึ่งจริงๆทรายว่าการถ่ายรูปของเราเองอะอย่างแรกเลยเราต้องรู้มุมเราว่าเราหันซ้ายหันขวาแล้วเราสวยด้านไหนเราทัดหูแล้วเราโอเคไหมเราพยายามถ่ายรูปบ่อยๆให้รู้มุมเราเองก่อนว่าเราสวยด้านไหน ส่วนเรื่องท่าโพสเนี่ยทรายเคยทำไว้ว่าโพสยังไงให้ดูไม่อ้วนดูไม่ตันเดี๋ยวทรายจะ น่าจะอยู่ในเฟซเดี๋ยวทรายขึ้นลิงก์ไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปนี้นะคะว่าแบบ มีวิธีการโพสแบบไหนทำให้เราดูเพียวขึ้นดูไม่ตันอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่เราต้องรู้มุมหน้าของเราว่าหันด้านไหนแล้วมันสวยทำหน้ายังไงถึงจะสวยนะคะพยายามส่องกระจกแล้วก็ดูว่าเรายิ้มประมาณไหนมันโอเคนะคะ ต่อไปนะคะชอบผู้ชายแบบไหน ตอนนี้อินมากกับโอป้าเกาหลีนะคะทุกคนติดซีรีส์เกาหลีมากเลยชอบกงยูนะคะทุกคนเขามีความ น่ารักกวนๆและมีความแบบลุงลุงนิดอะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่อะ ลุงลุงนิดๆชอบกงยูนะคะ มาค่ะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะคะข้อนี้ก็คือจะเป็นการ ขอกำลังใจในการลดน้ำหนักสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะทรายก็เป็นกำลังใจให้ทรายว่าการลดน้ำหนักเนี่ย จิตใจ มีผลสำคัญมาก ถ้าใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องในครอบครัวเรานะว่า เรากำลังลดน้ำหนักพยายามอย่ายั่วยวนเราด้วยของกินต่างๆนานานะคะบ้านทรายเนี่ยแม่ทรายจะชอบซื้อนู่นซื้อนี่อร่อยๆมาแบบยั่วเรานะเราก็ต้องบอกขอความเห็นใจจากคนรอบข้างนะคะพยายามอย่าเอาของกินที่มันยั่วยวนจิตใจเรามาให้เราเห็นเราจะได้ไม่สติแตกเนาะนี่เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งจากคนรอบข้างนะคะแล้วก็ จากตัวเราเองพยายามหาแรงบันดาลใจหารูปหาหุ่นที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้หุ่นแบบนี้ฉันอยากน้ำหนักเท่านี้ฉันอยากแต่งตัวแบบนี้ ดูแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองว่าฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันจะทำให้ได้แต่ว่าการลดน้ำหนักเนี่ย จิตใจสำคัญที่สุดทราย ทำมาเนี่ยปีกว่า2ปีเนี่ยใส่ท้อบ่อยมากทุกคนจะเจอปัญหานี้คือการท้อ การรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำต่อนะ เออทรายแต่ว่าถ้าใครรู้สึกท้อ รู้สึกไม่มีกำลังใจก็ทักมาคุยกับทรายใน IG หรือในเฟซก็ได้เนาะ เออ มาเอาแรงบันดาลใจไปทำต่อกันได้นะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการ Q&A ครั้งแรกของทรายนะคะ ก็ไว้มีโอกาสหน้าทรายจะเปิดให้มาถามตอบกันอีก หรือว่าใครอยากรู้อะไรจริงๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่มีช่องทางการติดตามอื่นๆของทรายนะคะ ก็มี IG มีเฟซที่จะเอาไว้พูดคุยกันได้นะคะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย